แผงปีที่แล้วนี่ปลิวนะครับพายุมานี่ปลิวนะครับพอดีปีนี้เรา แก้ไขนะครับ เราไม่ได้ใช้น็อต และไม่ได้ใช้วิธีการเชื่อมยึดแต่อย่างใดนะครับ เราใช้ไม้ไผ่ลำเดียว ก็ใช้ได้นะครับปีนี้ไม่ปลิว เดี๋ยวพี่น้องมาดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ ก็หลังจากที่ ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับสุดาฟาร์มไม่ได้ปล่อยคลิปเนื่องจากว่าพายุถล่ม นะครับถนนขาด แล้วก็ที่นาก็ท่วมนะครับ ที่นาชาวบ้านนี่เละหมดเลยนะครับแต่ที่นาของสุดาฟาร์มก็ กำลังฟื้นตัวนะครับตอนนี้เพราะว่าน้ำกำลังลดนะครับพี่น้องครับ ขนาดถังหมักนี่ยัง ยังเอียงเลย ก็เมื่อปีที่แล้วนะครับพี่น้อง ก็อยากจะเล่าพี่น้องฟังนะครับประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หรือการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งของสุดาฟาร์มนั้นซื้อมาเขาก็ เอามาวางกับพื้นนะครับพี่น้องเขาไม่มีการวางแผน ดำเนินการอะไรให้เจ้าของนะครับ วางกับพื้นเขาก็ประกอบ ประกอบเสร็จก็ให้น้ำไหลเขาก็ไปนะครับ ทีนี้เราก็ให้ ช่างในหมู่บ้านนะครับเชื่อม นี่แหละครับพี่น้องเชื่อมแล้วก็เอาแผงมาวาง ปรากฏว่าปีที่แล้วนี่ปลิวนะครับปลิวสองครั้ง ผมก็เลยใช้วิธีการแก้ไขโดยใช้ไม้ไผ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูว่าไม้ไผ่ลักษณะไหนนะครับเราไปดูด้วยกัน นี่แหละครับพี่น้องผมใช้ไม้ไผ่นะครับ พาดข้างล่างนะครับ ยาวไปถึงโน้นเลยนะครับเพราะว่าทั้งหมดห้าแผง นะครับ พี่น้องก็ดูนะครับ และเราก็ ใช้ลวดนะครับ ลวดมัดนี่แหละครับมัดตรงนี้ พี่น้องดูนะครับ มัดเพื่อเวลาพายุมาอย่าให้เขาถล่ม นะครับก็อยู่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเลยหน้าฝนเราจะแก้ไขใหม่ให้มันดี นี่แหละครับเรามัดลักษณะนี้ นี่แหละครับมัด แล้วก็ จะมีรูนะครับมีรู รูระหว่างแผงนี่แหละครับ นี่แหละครับ เราก็มัดอีกทีหนึ่ง ก็แก้ปัญหาได้นะครับเพราะว่าเวลา หาว่าลมพัดมาแรงๆมันปลิวนี่ ทำให้ขั้วขาดนะครับ แล้วเอาให้ช่างเขาเชื่อม ต่อเสียเวลาเรานะครับ นี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ต้นไม้พวกนี้นะครับต้องขุดออกนะครับ นี่นะครับการการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาชั่วคราวนะครับ โดย ใช้ลวดกับไม้ไผ่นะครับ ผูกยึดกับแผงเลย นะครับไม่ต้องใช้น็อตไม่ต้องใช้อะไรนะครับเพราะว่า มันต้องใช้ฝีมือช่างนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูนะครับ นี่นะครับมีรอยปลิวปีที่แล้วนะครับดู นะครับ ฝาตัวนี้ขาดแล้วก็ เราเชื่อมนะครับให้ช่างเขาเชื่อม นะครับก็เป็น ประสบการณ์นะครับก็เป็นการแก้ปัญหาแบบไม่มั่นคงถาวร นะครับแต่ก็แก้ปัญหาได้ นะครับในช่วงฤดูกาล นะครับแก้ปัญหาแบบฉุกเฉินนะครับพี่น้อง ก็ใช้วิธีการนี้นะครับ ก็จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหลังจากที่น้ำลดนะครับพี่น้อง วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ